สวัสดี FC ส่านหนอ่อย FC ที่ฮับชมจากภายในไละต่างประเทศหรือว่าฮับชมจากยูทูบเฟซบุ๊กติ๊กต็อกเนะ่ะมวันนี้แอดมินจะมาเหตุอีกหนึ่งคลิปซึ่งเป็นคลิปปัญหาธรรมเนะ่ะซึ่งเป็นปัญหาธรรมของเผ้าล่าเน่เฮเหตุผเหตุท่านเออ บรรทัดฟ้าเอ่งให้ผู้ตีลุงลับไปน่ะทาแอดมินทักปัญธาใหญ่ผิดก็ขอโดนเขอไไฟเนาะว่าแอดมินท้าเฮ็ดเป็นคลิปเล็กเป็นคลิปเกี่ยวกับพระธรรมเนาะหลายหลายพระธรรมแอดมินก็ยังโบ้หู้ลึกถึงท้องเนาะถ้าผิดพลาดขอว่ามไผเนาะซึ่งรายละเอียดคลิปเนาะนี่จะเป็นอะไรนั่นก็ขอเชิญบรรดาฐานและทีสารไฟส้มคลิปนี้พร้อมกันเลยเนาะเฮ็ดท่านเนาะขอคลิปบรรดาขึนมาซวยเขาจะเฮ็ดกองท่านเนาะไอ้เราอยู่องกันกำลังขันตอนเฮ็ดกองท่าน ของแบบนี้เยี่ยมเพชรกลองเยี่ยมเพชรกลองที่สามเป็นยาวๆเิ่มากอันนี้เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันลิงามของศา,าเล่าเนาะของทานเนาะทานในเมเถาวรในสุขยังไม่มีก็จะมีปีนี้น้องเนาะตั้งมาคุยเดี๋ยวสามกันตั้งเนาะนั่นฮัทเจมันเฮ็ดใส่ขอบของทานเนาะให้มันงาม ของท่านกําลังเริ่มต้น,นแต่ว่าเบิ่งตามไปยาวๆเราจ,จะเห็นอีกเป็นอีกหนึ่งถึงเป็นวัฒนธรรมของลาวเนาะมันนี้ครัฒนธรรมอันดีงามของศาลลาวแต่เป็นเขา้าเข้าลาวเนาะเข้าเหล้า,าลโอ okay, เคเนาะก็ประมาณนี้เป็น,นเวลากินข้าวเทีย่ยงนะเนาะเท็ดทานให้หนุ่มสุกนะ Chị men ăn vay cua kín nọ, đứa nuôi ngan, ai đieng nọ, xuôi huyền nấm sụp thịt thanh, hải bồ tháo, hải mề tháo nọ, qua đây, mà xuôi đứa bưng nhang đieng, đắt đắt nọ, menu pizza, rút nữa, Sũng nữa. À, ừ. เอาบุญแรงนั่นเลยไหมเอาสกเล็กเนาะนี่เนาะบุญแรงงับเป็นหน้าเลยเป็นหน้าเลยเนาะจริงจะเหมือนไอเลี้ยงเนาะพี่ว่าเฮ็ดทานอยื่นมือสุกเนาะตามไปเนาเนาเนาะจะมีอย่างอีกอันนี้เป็นอีกหนึ่งหีดฟองประเพื่อณีวัฒนธรรมเนาะลองมึงดูลองเมื่อเฮาเศร้าโลกจุดจำม ปหูงัวเนาะเบิังคือจะแข็งแต่นุ่มนวลอ่อนเนาะเอ๊ะงามลองกเบิังเนาะนี่นี่มีงามกว่าบังนิดเนาะครับครับมีอีกขั้นตอนนึงเนาะซึ่งว่าจะต้มผึ่งเนาะผึ่งนั้นเห็ดอันลอกผึ่งติดกองถ่านเนาะแต่ว่าตามไปยาวๆอาจจะเห็นทุกขั้นตอนเนาะนี่เป็นอีกนึงวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาเนาะ วัฒนธรรมอันดีงามของสารลับเนาะนี่จะแมนเฮือนนุ่มสุกเนาะยังเฮ็ดเดียกมันแมนมินยนังเนานะนุ่มสุกทรีแมนเนาะตองสองขาดเนาะกำลังไทยนั่นนาะครับการรัฐการสำเร็จการเดินสารเนาะเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของสารล่าับวัวเร็ด ของท่านโดยเฮตองคุนหาวัฒนธเือนกูมีเพิ่มข้อแมมเขาแก่ต่าตั้งเป็นเป็นเนเท่าเท่าเหล้านะอูเท่ากำลังเฮตนก็มีมีมีน้องหลายๆทานเนาะมาช่วยเลียบางแห่งเนาะ เจ้าภาพนมสุกข,ข,ขึ้นชุบขึ้นเงี้ยกำลังพากไม่เห็ดหสารขัดประซัดเรือว,ว่าของขานมันมัดจอมประสาทเนาะวันนี้เนาะมัดจอมประซัดเรือววจอมโขปตามไปยาวๆเนาะพี่ๆน้องๆจะเป็นเอเดียมนะมาสวยเนาะน่าจะเห็ดชุบนอขมใส่อสันฟักหาเนาะแมนฟักหาก่อนเล่นปะ ซุปนอคผมจะพานมั้งป่ซุปนอคผมจะพานเนาะจะประาม,ะมะระาณนี้มันสารของเือสารรพิษนะสำเร็จเห็นเนาะต่อปไปอาจจะเป็นติดเฟิร์ตนติดตองเนาะเป็นของงามคนเนาะตามไปอีกเนาะเห็นแต่ละขั้นตอนให้ครบเนาะสาวๆกำลังเห็ดของกลับไปเวลาฝีนอเนาะที่พี่น้องคนหักคนเต็มเต็มเต็จะมาสวยเหลือกันเนาะ ตามไปยาวๆเนาะจะมีนั่นแหละอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเนาะคลิปหนึ่งเกี่ยวบเป็นวัฒนธรรมอันนี้งานของศาลเราของบรรพบุรุษเนาะเป็นอีกหนึ่งคลิปถี่อันมนเฮหตุวัฒนธรรมเนาะคลิปวัฒนธรรมเนาะตามไปยาวๆจะมีเรื่องราวะในนอีกหนึ่งวัฒนธรรมอันนี้งามของศาลเราเนาะขั้นตอนนี่นจะแม็นลบกองเหลือลบภาษาเนาะจะเอาตัวติดใน่นี่เนาะ เันจะเป็นเส้นายมันเป็นกี่นองเป็นฟูนยาฟูนิงมนจะมาเริ่มติดเนาะตามกัดไปบางเก้วยาวเนาะยไอซีน่นอเหมืนจะลบงามซาพันนยงกำลังลบของลบเขของโดยเขาฟาสาดนแนะอแต่ทางข่เหมือนทางงฟินอแอมินเอินของเน่อแต่บางข้อิูลเอิปฟาสาด ต้องการตอนกันติดตองหรือว่าลบของเนะาะบางกันตอนกันติดตองหรือว่าต้องทิ้งน,นั่นเป็นลบของแต่บ่วชว่าต้องทิ้งน,นั่นเหมือนอะไรต้อทิ้งน่นเหมือนลบของหรือว่าติดอันห่อฟาซาดเนาะเอาต่องติดเหมติดจนหมดเลยเนาะติดจนหมดเลยนันอ๋ตามก็ไปย่ายๆเนาะบางกานตอนติดเหมือนติดไปนัน่นนี่ติดไปเรื่อยๆเนาะ แล้วหรือว่าไกลแล้วเป็นอะไรอันนี้แบยให้เพิ่งพี่น้อ,ๆนองๆมาซวยเหลือเพิ่งเงี้ยอันนี้จะเป็นขั้นตอนขั้นจุบลอกฝืงเนาะนี่ลอกฝืนเป็นนัิน,นเนาะเขาจะต้มฝืงต้มฝืงเนาะจุบเป็นฝืนเนาะเน่เน่เน่โอ้จุบฝืนเขาจะเอามาเป็นลอกเนาะติดเสื้อหอ่อผ้าซาตว่า โอ้โหงเนาะถ้าแต่เขาทิ้นเจอเนาะเขาทิ้นนั่นมินเอินญอของทานเนาะเป็นหล่อเฟืงงามๆเนาะนี่เนาะเขาแกะสลักเธอเป็นโฮ่งใช่ลหมเนาะจะคือออกมาลอกเป็นอะไรมันก็จะออกมาเป็นนั่นน่ะสาวๆในหยาติพี่น้องต่างๆมาช่วยเหลือบางอย่างตัวนี้จะเป็นแม่พิมพ์เนาะหรือเป็นแม่แวมเนี่ยเป็นแม่แวม เ้าตัวนี้ไปจุบเพิงแล้วกันจุบเส่นหนะเหาะเฮ็ดแมฟิมก้อนทะมิดเนาะเห็น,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 นเมฟิม์เอาเมฟิม์จุบลงไปแล้วเนากลก็มาจุบเส่นหออกมาเป็นนาะออกมาตามขันไปเายเเฮ็ดทีเนาะเป็นอีกคลิปนึงเึ่งเป็นหีดคลองรปเภ็นนี่เลพัฒนาม,มันง้งามของศาลเรานะเอนนินเมเสาว<อ>ยานกองเห็นลบเห็นกองเลยวลบ ก็เป็นอย่างเนาะแล้วเอายูทูบสื้ออันนี้เป็นนั่นอีกวัฒนธรรมหนึ่งของศาสตร์เราเนาะแม่พิมก็นี่จะเป็นแม่พิมนกะจากตมเพิงแล้วก็เอาแม่พิมมาจุบนั้นีลงนจะมีแม่พิมมันเป็นนั่นตามกับเพิงยาวๆได้พี่นะ กันฝากชวนผู้เ um, ฒ่าผ hey, oh, okay. sure. ู yani mm ้แ hmm. ก่รับผ uh ิดชอบกันเฮ็ดแม่พิมพ์เนาะเฮ็ดแม่พิมพ์ของฝึงอ่ะกับเฮ็ดอันไม้ปักลอกฝึงติดเสือประสาทเหลือติดเสืหงเนาะตามกับเ่อาๆครับจับับขอวหเสียกินร้อนกําลังกินน้ําใส่ถยใหญ่เลยเนาะ ได้วิธีกินหนำของชาวบ้านเนาะงั้นเชือกถวยกันเลยอื้อชือกถวยเลยเนาะมันติดหอหรือว่าลบหอแล้วลบกองเนาะจยาไกวไกลๆสำเร็จแล้วเนาะตามกันไปเบ้างยาวๆเนาะหลังจากเขาลบนี่เม็ดเราจะเอาเฟืองเอาเงินเอาเยินไสร้างที่เป็นผืนผานเนาะติดเนาะตามไปฮัตจะมีเนาะ ได้ตนจนจบสีเนาะก,กันเนาะสีจะเป็นสีน้องนองเป็นตาพันนิ่งเป็นมาซูเยเหลือเป็นงานพินนนเศษเนาะมาซูตนจะรับฝึกจะติดเงินนะนี่นาะเก็บเงินนั่น,น,นติดเหอของตัวน,นี้เนาะ คือว่าเขาระราทโอ้แต่ละท้องคินมันเอิญต่างกันต้องถิคดคอยนินจะเอิญเพราะของ่าน,นันติดล็อกฝันเนาะติดลอ็อฝนเป็นนงันติดล็อกฝันอันนี่เป็นประสาทเหมืนบอกเอะประสาทเนาะแต่พวกเราต้องคิดนิดนเอิญะ้องิดนิดเอิญระสาท ก็อของน้อยเนาะหลายท่านทิ่ก็เอินตั้งกันบุกถึงกันตามกันไปยาวๆเนาะไอ้พีนาะตัวนี้มันจะเป็นล็อกฝึืงที่เฮาอันเอาเป็นอันสเสื้อแมพิมพ์จุบออกมาแล้วเนาะนีะ่ยาติข่นออก,กตั้งมาสวยเหลือล็อกฝึืงทีสเสื้อแมพิมพ์นะนี่เนาะจุบเขากันข้ารีบล็อกฝึืงอกอมีคนข้าวได้จุจลบล็อกฝึืงว่ามา,มา พลาซานเด๋อติดกองเส้นแม่พิมพ์มันจองมาเด๋อหนินเขาจักไรฮูปอะไรค่ะเลยฟันเห็ดแม่พิมพ์กันแล้วหยาตีพี่น้องต่างๆเกำลังกงขั้นตอนเนี่ยสาวๆเนาะจะเป็นผู้สาวเก่านะตามกันไปยาวๆเป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่งเป็นวัฒนธรรมของศาวลาวเขาเนาะ ไม่พิ่นจะย่อมสีสนอมาเพื่อมันปักใส่กลางหลอกฝึงปักใส่ประสารมันจะงามนะตามตามมังกันไปยาวๆนะนนะยี่สิบสันเนาะกครจะลืมเนาะทางติดตามละกะักกาททันไรเข้ามาเบิงะะ่งหลวก็าย่าลืมกดซับสไกร b ์กด Follow ทาง Tik Tok หรือว่ากดไลค์ทาง YouTube เพ u นะ่ u แอดมินอันทาง f เฟซบ o ๊กแอดมินในยูทูปแอดมินด้เนาะเป็นอิงนึงคิซั่เป็นประมมันดีงามาศาษาลาวเนาะ เอาจะเห็ดลลอกฝนตัวนี้เนาะจะเห็ดจากมาตูนหรือมะฝรัดวนม่พิมนาะอันนี้จะเป็นแม่พิม์มันนะทานข้าเขียมเื่องทานตั้งๆเนาะทันทันครับท้ายทายยาวอะไรยานเพ่งพิธีกระิบเนาะพิธีเนาะวันลาพน้องมาสวยเขี้ยมเม็ดเอลงท่านเื่ิงยังตั้งๆ เงินเขียนติดเลยประทัดตัวนั้น่อยประทาดเลยขอบคุณแอดมินกว่าสวยเป็นเครื่องทานของอันนุ่มสุขสังเฮ็ดเวียดยุ่นน้ำกันกับแอดมินเนาะสาวๆลบโกงปั้นกันลบ,ลบหล่อของเรงือลบมาของทานกับไกลแล้วแหะเนาะยังหอดขั้นตอนที่กำลังจะใส่เครื่องทานติดเครื่องทานต่า,างๆเนาะ คอบะฮะไก pues mm ่ไ hmm. ก่หวนมงตัวผุก nah. ติดล็อกฝุ่นยังหนาะตามไปยาวเนาะเอฟซีเนาะตอนจับล็อกเุ่งเนาะพอดัาตอนจับล็อกฝุวันนี้จับล็อกฝุเนาะนการจับล็อกฝุ่นผู้วาเข้ามาเนาติดล็อกเุนเนาะตอนนี้วัดตอนติดล็อกฝุนเนาะติดล็อกิง่นาะล็อกฝง กินลอกเฟิงไปทางไปเม็ดส่าโอ้มันเคืองจีตามกันไปเงี้ยเงี้วุงเนาะกินลักเฟิงเนาะเป็นเม็ดกินลอกเฟิงใส่ของทานเนาะเรือคาซาดอยากจะต้องทิ้งเต่ที่กานเนาะตามกันไปยาวๆเป็นมีวัฒนธรรมกินวัฒนธรรมที่มีเน็ตเอ๋เนาะกินลอกเฟิงวันลาผีฟีน้องๆซาพันแม่ยิ่งช่วยเหลือเนาะ ยูวันหนอกระชันนั่นนี่เนาะแต่สามขี้กันหนอช่วยเหลือส่งกันเล็กันเนาะผู้ผู้ว่าฝืนก็มาแต่สมเนื้อหนะมาแต่ว่าสมเนื้อผนมาหอนแล้วเนาอตามกันไปยาวๆเนาะีกสิบกันเนาะติดล็อกขึงก็บที่ว่าสำเร็จแล้วเนาอไก่ไก่ใส่ยันโจมของประมาณนี้ ติดเิื่วงผ่านทางๆเนาติดเ่องผ่านเดิมติดเองผ่านเนาะติดเ่องผ่านไปจมของกติดเพืองผ่านจะเขียมเพียยงผ่านเวื่อหฮาดเพืองคู่มาสของาเขียงเพื่องใของเนี่ยเขียงเสื่องของเหมืนบอกจะเป็นเพื่องานสคู่ขนมนี่ยแต่ตาเนาะ สนีกเถอะไกลๆสำเร็จหรือคนาะประมาณนี้เนาะเป็นสิตประชาธรรมเนาะเื่อานทางๆตเนาะเรื่อนานตอนการแสงลบของ่านสิตธิ์ถึง่านท้างๆเถอสำเร็จเนาะเขียมเขียมพุกประนี้เนาะ บํกเขาทานกองทานทาน,นี่เขาทานด้วยบางต้องกินเกินขอพระสาตเนาะเดื่อวสำเร็จเดี๋ยวเวลาลูกหลานมีเห,นหนด็ดหนันนกติดคอมติดอยากไปสำเร็จเนาะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ว่าข้าเขียมจะป,ปุกทุ่งโล่งทของทานเนาะให้บรรดาให้อันให้ให้บรรพบุรุษเนาะหรือว่าให้ผู้ดวงลับเนาะนี่จะเป็นลูกเป็นหลานญาติพี่น้องต่างๆเนาะจะมาะปุกทุ like ่งเนาะเป็นยอีกนิดคิดหนึ่งเถเป็นวัฒนธรรมเนาะวัฒนธรรมเนาะคิดวัฒนธรรมตันลูกหลานเนาะ จะอธิษฐานเกับอุทิศชวนกุศลให้เนาะอธิษฐานเนาะอาุทิศชวนกุศลช,ชวนบุญให้วันวรเราบุรุษประเทศบุญเทพทานไปหาเนาะผู้ที่เระเบุญเทพทานไปหาเนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมเนาะคิพวัฒนธรรมเนาะคลิปถัดเนาะติดตามไปยาวๆเนาะถ้าคลิปนี้มันยาวเกินไปก็จะเห็นเป็นซอกคลิปเนาะว่าตอนแรกยังจะมีการครบงานของท่านต่างๆเนาะก็ะจะมี หมอเป็นจะอาจะเนาะตาำบาเฟนีวัฒน์ตำตามความเสื่อของแต่ละตองทินเนาะเครื่องเครื่องท่านนั่นก็จะมีเครื่องสมขวามหวานมีเครื่องข้าวเนาะบอยจะเป็นซีติ๊กไก่โบต่างเนาะเนาะเป็นจะอาทั้งที่จะใหดคุณเ็ดทานเนาะ เนตารณ์ีกนิดนึงเหตุการ์เป็นประเพณีแต่ก็พัฒนธรรมนี่เนาะเป็นความเสื่อของแต่ละท้องถิ่นเนาะมาัฒนธรรมบางที่อาจจะบกคือกันเฮ็ดสิ่งกันเนาะกำลังอ่านอะไชุดมมเป็นขั้นตอนอีกนึงเป็นขั้นตอนเป็นพิธีการเนาะ ทางศาสนาเนาะหมอฝนก็จะสวดมนต์ด้วยคนเรือหากาะทเนาะแต่วัฒนธรรมนี่แอดมินก็ยังโบโบหูหลึกปันไหนเนาะถ้าหากว่าวางอันที่ที่เบาไปหรือว่าที่เฟรชไปมันบอกหมาะสมก็พอกุก็ไปนี่สิคกันวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีหลายอันแตแอดมินก็ยังปรเฮณหูหลึกลึกซึ่ง ว่า,บ,าบรรยายันไหน่ขาตัวเขาให้ี้นแต่ตัวนีกจะเป็นค,ปปเคเิบพรรทัรนแนวนี้เป็นคิบเล็กเของ,งีอนมิน,นะากัารตอนจะใส่หัวนกหัวนกของมันเนนมันจะเห็ดฐานเป็นพรฒทัรมเหนะประ,ะเพณีที่ซื้อทอดกันมาแต่ล้นแต่นานหนาะ,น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 ะ ต่อไปเปิดแมนคันตอนปลูกทุ่งเนาะปเจอนี่ตอนเซนใบต่างตั้งเนาะปุกทุ่งเราก็จะไปปลูกของทานปลูกของเนาะตามกันไปน้อยๆเจ็ดสี่เนาะจะมีปุ่งตั้งตัางเนาะลุงไปทองเซ็นใบเนาะเม่นเลยเนี่ยลุกแม่ อิซเมนเป็นลูกหลานเนาะญาติพี่น้องกันจำต่างๆเนาะเนาะและอันนี้เป็นอีกขั้นตอนประเพณีนึงเนาะด้วว่าสำเร็จเนาะเนาะเป็นอยังจะไปปลูกฟองผานยูเฮือนเนาะวันนี้เนาะ มีขั้นตอนต่อไปจะเมนขั้นตอนเคี่ยวคู่ฟองทาน์เนตี่สนเนาะตามกันไปยาวๆเนาะนี่เป็นอีคลิปหนึ่งวัฒนธรรมเนาะแต่ว่าแอดมินก็ยังเว้หู้ถึงลึกถึงถงถึงวัฒนธรรมซึ่งซับมืดเนาะจะวางอันยานแอดมินวันละย่ายไปจะผิดฝาดเนาะท้าวา้าไปแอดมินวันละย่ายไปผิดฝาดก็ขอโคตรเขาไพ่บรรดาฐานเนาะเอฟจีทุกทุกฐานเนาะตามมึงคลิปนี้ไปยาวๆเนาะ ราคาคิดวัฒนธรรมเนี่ยนี่น่าจะมีอีกหลายเนาะแอนมินจะพยายามส่งเอาวัฒนธรรมประชานุนบรรพาวเนาะมาโตโต้กันเนาะเราโตชูพี่น้องผ่านยูทูปเฟซบุ๊กหรือติ๊กต็อกของแอนมินเองเนาะเนาะเอาเกียมปลุกกองทัพเนาะเอฟทีฐานเนาะนี่ขั้นตอนการปลุกกองทัพโใส่ซนันีิเนาะจะเป็นขั้นตอนการปลุกกองทัพเนาะขั้นตอนปลุกกองทัพนี่เนาะกองทัพเนาะ กลไก่ปจะปุ๊บให้มันลูกต่างขึ้นนองีบ้ันลร้ยาติพีนอกทางต่างมาช่วยเดี๋ยวทานทงทันตางงทางน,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 า,นางทัมีตงทาี่างทางทางทาางทางทางทานานทางทางางทาางทาา พี่ลามันลาเด้อคุณบุญคุณบรรพบุรุษต่างๆเตรี่ยวกกับเตรที่เกี่ยวกับผ่านเนาะตามกันไปยาวๆ F4 เนาะตามออกไปทายหักไว้แอดมินเองบรรดายหญเนาะเกี่ยวกับบรรณาธรรมนี่พ่อเอดมินก็ยังบ่ฮู้ซึมซึกเลิกเนาะ กาห้าว่าบรรยายคำบรรยายที่ผ่านขอขอถอดขอภัยบรรดาเอฟซิงถกถูกผ่านเนาะขอถูดจากขอภัยจากเจจิงเนาะขอถอดจากขอภัยากเอฟซีที่ก่าเริ่มปลุกของทางเนาะบางวันบางทาอือีมากนะครับอันนี้งามของศาลเาเนาะ จะเขี้ยมตีก้องตีแซงเนาะนี e ่มันเฮ็ดบุญหาเนาะตีฟูตีใด้เ no. รืลับไปแล้วเนาะเป็นโฟบวายจะเป็นโฟเป็นเมบอหรือว่าเป็นงานเป็นบรรพบุรุษบตั้งๆนาะกำลังกองทานเนาะกองทานกำลังกำลัง ตั้นตวขั้นตอนนี่มันใทยหลายคนเนาะไอปันญาตีน้องไทยบ้างไน้องไทยบ้านเนาะเขาจะบวันนายใยญ่หลายเนาะให้วิดีโอบรรยายใหแทนเนี่ยชื่อเสียงเนาะให้พาลูกหลานต่างๆเนาะ 那个，那个。<music> เนาะตอนแรกจะทีคลิปหนึ่งกันโภงเงานต่างๆเนาะด้วยว่านธรต่างๆกา,าเรเนาะจะเป็นอะไรตามกันไปอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบสำนึกฟันเอฟซีอุสานเนาะฟันจบคลิปก็จะลืมไปฝากไปกดซับสไคร b ์กดติดตามเพือกดฟลโลกดบ้างไว้ใจทางเฟซบุ๊ก t ิกต็อกทุกแพลตฟอร์มของท m ีแมนไทยเลยเนาะ